เอาละครับพี่น้องครับดูที่ว่าถ้าพายกันลักษณะนี้ก็แน่นอนนะครับว่า ในนามตัวจริงของชื่อว่าสิงห์
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ลำนางเก้าล้าน
สิงห์ลำนางเก้าล้านโฆษณาครับ
โฆษณานั้นรู้ตัวว่าจะต่อกับพายแรงกระโดดกระโจนพรวดออกมาก่อนนะครับขอหลวงพ่อแววสิงห์รณกิจรู้ตัวว่าช่วงนี้ไม่อาจจะหารสู้
เก่งครับเมื่อวานก็ได้แชมป์ครับ พอหลวงพ่อแววพอหลวงพ่อแววเรียกหัวดงเนาะ
ในนามสิงห์ลำนางเก้าล้าน
พอเรียกหัวดง
โฆษณาได้แต่ค่อยพายตามมา ตามมา
เริ่มตามติดติดตามมาก็ต้องบอกกันตามตรงครับว่าวันนี้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตัวจริงชัดเจนครับสิงห์ลำนางจากบ้านลำนางตำบลไผ่นโพหมู่สองอำเภอโพธิ์พระช้างจังหวัดพิจิตรเข้าแรงแบบชัดเจนเพราะว่ากว่าจะเก่งในวันนี้เมื่อก่อนก็ต้องไล่แข่งกันมาเหมือนไก่
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ดูที่ว่าเรือดีพอหลวงเร็วสิงห์รณกิจ
พอหลวงพ่อแววเสียง
ไล่ติดตามมาจากโน่นนะครับวัดของครูทีมงานแจ็คกี้ทีมงานพี่แรงครับไล่ติดตามมาดูที่ว่าสิงห์ลำนางทีมงานจากวัดสุพรหนีพ้นหรือไม่พ้น
สิงห์ลำนาง
ถ้าลักษณะนี้ก็ต้องบอกว่าไก่เห็นตีงูงูเห็นสะดือไก่ครับก็ถือว่ารู้ตัวเป็นรองในนามทีมงานพร หลวงพ่อแววครับก็ ค่อยๆพายมากับทางด้าน
พายไม่ค่อยมันเลยคู่นี้ <laughs>
ทีมงานไอ้หมาบ้าแห่งลุ่มน้ำหยดเก้าล้าน
ออมแรงไว้ก่อนมั้ง
โฆษณา
ไม่มันเลยอ่ะ
ก็ค่อยๆพายขยับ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 พอรู้ว่าฝีมือนั้นเป็นรองสิงห์กำลัง
เออ โอ้ย ไม่มันเลยอ่ะ
ไอ้หมาบ้าแห่งเงาน้ำเดียวนั้นหลายช่วงตัว
เอาเอาแรงไว้ก่อนเอาแรงไว้ก่อน
ก็ค่อยๆพายตามมานะจ๊ะจะบอกให้
และแล้วระยะสุดท้ายไม่มีอะไรจะเสียครับประมาณเจ็ดสิบเมตรสุดท้ายสิงห์กำลังเก้าล้านโฆษณาก็หนีในนามพรหลวงพ่อแวว สิงห์รณกิจเข้า เส้นชัย
ท่านกรรมการตัดสินล่องน้ำแดง สิงห์กำลังเก้าร้านโฆษณาเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
วันนี้เป็นวันนี้เป็นแชมป์เองมั้งวันนี้เมื่อวานก็เป็นแชมป์เนาะ
เรียบร้อยครับปิ่นเพชรนะ
คู่นี้ก็เลยเชื่อเฉือนเดือดหรือไม่ดูกันตอนต่อไปแต่ตอนนี้หัวพันท้ายเปิดระเบิดน้ำไทยลุยแอกแรกมาซัดกันมาแล้วเว้ยมาล่างหางแอกปิ่นเพชรเอาอะปิ่นเพชรเอาอะทำท่าทำทีจะพายดีจะพายดีจะพายดีได้หรือไม่พายมากพายเป๋พายเสหรือว่าเป็นกลยุทธ์ของแต่ละลำนั้นตั้งหลักตั้งเหลี่ยมก็ซัดกันมาตรงๆดูเพื่อปิ่นเพชรเอาอะกับชาละวันเก่งเจ้าข้าขมิ้นดีกว่าเก่าไล่เขย่าแล้ว
โอ้คู่นี้มัน
ดูที่ว่าดูการสายตามาขนาดนี้เรือดีปิ่นเพชรเอาไว้ไม่ยอม
มันคู่นี้มา <laughs> คู่นี้ไม่อ่อยคู่นี้ไม่อ่อย
มาเอาแล้วครับดูที่ว่าชาละวันชาละวันสิงห์เลตามทีมงานทีมงานที่เก่งที่เจ๋งพาขมิ้นกดไปพายกดไปพายแล้วตามติดไล่ติดตามมาดูที่ว่าหมดไม่หมดหมดไม่หมดต่างคนต่างคนต่างคนต่างวิ่งดูที่ว่าเต็มร้อยเต็มล้านบาทไทยในเมื่อหัวพายหายเปิดระเบิดเถิดเทิงดูที่ว่าลงน้ำแดงปิ่นเพชรนาวากระทิงแดงหนีพ้นหรือไม่พ้น
คู่นี้มันครับคู่นี้มัน
เอาละเว้ยเรือดีมีนามสกุลกระทิงแดงกับเรือดีมีนามสกุลว่าสิงห์เหลียวเอาเลยเอาเลยใครยิงอายุใครหมดใครไปตามคนตามใจโอ้ไม่เอาไม่เป็นไรใจใจเหมือนกันอัดเต็มแร เป็นไงเรือนี้ไม่ธรรมดาปิดเพชรนาวาทำได้สิ่งนี้ทำได้สิ่งนี้ทีมงานชาละวันสิงห์เสามไล่ขยี้ไล่ขยี้หัวเรือเสมอ หัวเรือเริ่มเสมอจากการสายตาร่องน้ำน้ำเงินเล่นน้ำชาละวันชาละวันเริ่มจะแซงเลยปิ่งเพชรปิ่งเพชรจะขอเข้าไว้เลยชาละวันหนีแล้วจ้า
ดูที่ว่าระยะสุดท้ายมาได้นะสุดท้ายระยะสุดท้ายก่อนจะเข้าเส้นชัยชาละวันชาละวันยังหนีอยู่ปิ่นเพชรแล้วไปที่เจอทันไม่ทันทันไม่ทันชาละวันหนีปิ่นเพชรหนีชาละวันหนีปิ่นเพชรไม่ไหวปล่อยให้ชาละวันกระโดดหนีเข้าเป็นชัย
พัฒนาตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับชาละวันสิงห์โอสามเป็นเรือชนะชาละวันสิงห์โอสามเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เอาละเว้
เรือโบราณนะครับใหญ่ยาวครับใหญ่ยาว
ย เรือวัดหาดเรือวัดหาดเรือวัดหาดมาแล้วพญาราชสีห์เจ้าถิ่นเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าบ้านในวันนี้ลุยแหลกแรกกันมาต่างฝ่ายต่างซัดต่างฝ่ายต่างอัดไล่อัดกันมาแล้วเท ขอคำเรือดีวัดหัวดงเที่ยวนี้จะทำอะไรได้หรือไม่ได้ยังทับลูกพ่อที่บอกว่าปู่หมีบอกว่าพญาราชสีห์เที่ยวนี้จะขย้ำ
เทพทองคำครับเทพทองคำ โอ้มาแล้วไวนี่
ได้ หรือไม่
เยี่ยม
ขย้ำได้ไม่ได้ดูสิว่าเรือนี้พญา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ราชสีห์ทีมงานทีมงานปู่หมีรวมกันหลายลำครับในขณะนี้ดูตามสายตาเรือนี้เฮ้
เรือโบราณใหญ่ยาวครับ
ขอคำมาเลยครับจากแค่หัวดงไปทางเอาละครับมาช่วงบ่ายวันนี้พายดีเหลือเกินแสงพายพายแสงแดดปั๊บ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 กันพายต่างคนต่างพายหมดไม่หมดหมดไม่หมดครับหมดไม่หมดไม่หมดไปดูซิว่าเรือนี้ล่องน้ำแดงพญาราชสีห์พญาราชสีห์หัวเรือสูสีดูดีดูดีดูซิว่าไอ้แซงใคร
ใครแสงใครเอาเลย พญาราชสีห์ทำได้กอดคอทำได้กอดคอในบังคับในบังคับเมียเราเมียเราเรือวันหัวลงเรือวันหักเรือวันหักทำได้อะไรกอดคอปุ่งนี้ปุ่งนี้ไอหมาบางแก้วกัดไม่ไปหัวตีตลอดพลังเลยไล่กอดคอเสียงตกใจ
สะดุ้งทุกทีเลย
ระเบิด ปังปังปังพยายามแขนแขนเลยกอดคอก็มันเจอก็มากันแล้วไปนาเท ทำไมเริ่มจะกอดพญาราชสีห์แล้วรองน้ำถึงจะไม่จะกอดได้จะได้หรือไม่ได้
ระยะสุดท้ายคุกกับคนนี้ว่ากลัวกันนี้เข้าตาลุงครับทำไปจุกที่จุกไกลดีกว่าเดี๋ยวจะกระเด็นเข้าตาหันหลังกูว่าแล้วและแล้วเทพทองคำก็หนีเข้าเป็นไทย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเทพทองคำเป็นเรือชนะ
โอ้
เทพทองคำเป็นเรือชนะพญาราชสีห์จะแล่นหรือเปล่าจะจุดพลุเขาไปต่อยเลยตกใจเลย
เทพทองคำครับเทพทองคำชนะครับ หัวดงครับหัวดงชนะครับหัวดงเที่ยวนี้ครับ
ด้วยความกรุณาครับจุดที่อื่นนะครับเด็กเพียบเลยครับ
รบกวน มัน
ยกมือไหว้เลยครับ
มันกระเด็นเข้าตาได้มันเป็นสเต็ปเนาะยังไงรบกวนพี่ไม่ว่าแล้วครับมันเป็นเพลงนี้จะตกใจ
ตะวันน่าชื่นตาบานยิ้มรับเที่ยวที่เราผ่านไปก็สำหรับรองไพศาลเพ็ญศรีกับเจยุยุพาพรเขาสวยเอาไว้กับเที่ยวนี้ชักจะมาแหลกลามาไทยกับเรือผู้ใหญ่อัดผู้ใหญ่จุกผู้ใหญ่อัชราเอือเฟือพันชักโอเรือจรวดไล่ตัวด้วยชักโอเรือจรวดไล่ตัวด้วยดูด้วยกันส่องแสงเที่ยวนี้จะแก้มือจะทำได้หรือไม่ได้จะทำได้หรือไม่ได้เมื่อเที่ยวที่แล้วนะถึงก็ลิเกมาจันส่องแสงแสงเอาชนะไปแต่เที่ยวนี้เฮ้ยไม่แน่ไม่นอน
ดูสิว่าลิเก
เที่ยวนี้จะมาหรือไม่เอาแล้วครับดูกันต่อต่อไปในขณะนี้ดูซิว่าร่องน้ำแดงจันทร์ส่องแสงจันทร์ส่องแสงไปพายไล่ตามติดและติดตามมาคนที่เหลือครับนำมาหรือว่าพรเมธีพรเมธีหรือว่าท่านรองไพศาลเพ็ญศรีให้การสนับสนุนรวมไปถึงร้านเก้าล้านโฆษณาพิจิตรสปอร์ตเซ็นเตอร์รวมทั้งพิจิตรและก็ที่สุโขทัยดูตามสายตาตอนนี้ร่องน้ำแดงจันทร์ส่องแสงเปิดพายหนีหนีหนีออกมาแล้
หนีหนีได้หนีไปหนีได้หนีไปจับก่อนขอได้เลยจับไทยสะดือไว้จับไทยสะดือไว้จับไทยสะดือแบบนี้เสียวไว้เสียวไว้เสียวไว้ล่องน้ำแดงเลยดีนะครับจันทองแสงจันทองแสงมาแล้วฉีกนี้ฉีกนี้มาก่อนฉีกนี้มาก่อนขอเมธีวัฒนาเปิดไปพายไล่ไทยคอแม่
ว ไล่กอดไล่บดไล่บี้ไล่ขยี้กันมาร่องน้ำมันในน้ำพรเมธีวัดตะรอไล่แสงเลยจะแสงได้หรือไม่แต่จันทร์แสงบอกว่าถ้าอย่างนี้ไม่ให้แสงเลยจันทร์แสงขายเลยแสงหนีแล้วจ้า
เอาละเว้ยระยะสุดท้ายไม่รู้ใครเป็นใครใครเสือใครเป็นใครหน้าเมธีส่องแสงเมธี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 
โอ้ สูสีกันกันแล้วเนี่ยคู่เนี้ยเออ เอาแล้วสูสีอีกแล้ว
เอาเส้นชัย
ใครไม่รู้แต่พี่รู้นิดเดียว
น่าจะแดง แดงเนาะ
เมธีหรือส่องแสงครับ
จันทร์ลูกลงเกียรติไม่รอช้า
เออสูสีกันอีกแล้วคู่เนี้ย น่าจะแดงเนาะผมว่านะ
ตัดสินได้เลยร่องน้ำ
แดง
แดงครับจันกับแสงเป็นเรือชนะจันกับแสงเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
เออใช่
ดี
ชาละวันสิงห์เรียวสามอยู่ในร่องน้ำแดงครับ
ร่องน้ำน้ำเงิน
ปิ่นเพชรนาวากระทิงแดง
โอ้สวยครับ สนามนี้สวย
เชือดเฉือนห้ำหันผลปรากฏว่าในรอบเที่ยวก่อนหน้านี้
เป็นไง
ชาละวันเฉือนเอาชนะปิ่นเพชรไปได้อย่างไม่มากเท่าไหร่
เอาละเที่ยวนี้
สับสายน้ำ
ปิดเพชรนาวากระทิงแดง จะมีทัพหลวง ไม่ได้เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
อ้าวเราส่งแข่งลูกเลย
ไม่มีการยัดไม่มีการเสริม
ถูกต้อง
วันนี้ แม่วันนี้ก็ถือว่า
รวบรวมมาแล้วที่สามที่แปดตัวครับ
โอ้โหต้องขอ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 บคุณข้อมูลนะ
เออ
จะ
ขอบคุณ
ขอบคุณข้อมูลครับจากอมวดบุญเลิศคงสมร
ถูกต้องให้ข้อมูลมาครับเรือลูกชายทีมงานบางไผ่เดอะบอล
ใช่ เรารักระยาลูกชายของแก้วหัวแหวน
รวบรวมครับกับมนัสจันเจ้าหรือว่ามนัสไข่เน่า
ทีมงานเดอะบอล โค้ชในโค้ชนัดบังอัดโกเตีย เลียซองซะด้วย
โอ้โหฉายานี่ถูกใจ
ฉายานี้ได้มาวันเสาร์ครับ
เตี้ยเลียซอง
เมื่อวานเอง
เพราะว่าจะเก็บตังค์ครับค่าชักลาก
อืม
เอาลิ้นลูดซองครับปรื๊ด
จับปะชะดะกับเก่งโพทะเลแอนเจ้าท่าขมิ้นอาจบจบอีกสองคู่นี้ครับจะนั่งจะนั่งเรืออิอิอัชาละวันสามครับ
โอ้โห
เตรียมตัวครับสิงห์หนึ่งครับสิงห์หนึ่งหัสดิน
เตรียมตัวเลย
รักรักไทยพาพิพัฒน์ลงเรือเลยครับลงเรือเลย
อ่าสิ่งหนึ่งหัสดินลงแล้ว
รักไทยลงสี่สิบแปดนะค
ไปเลย
<laughs> แล้วเนี่ยแชมป์ลงแล้ว
รับอย่าลืม
อาสิงห์หนึ่งหัสดินลงเรือเลยครับ
<laughs> เริ่มลงแล้วเริ่มลอยใช่
เดี๋ยวนี้ แก่นแก้วชนะได้เหตุการณ์ปกติ
อาสดินหนึ่งลงแล้ว
ครับ ถ้าแพ้ก็
ถ้าแพ้แล้วก็
ยกขึ้นลำ
จะยึดหลานสาวแก่นแก้ว
โอ้โห ตัวใครตัวเผือก เราจะไม่ยุ่ง เอาแล้ว
ออก มาแล้วจ้า แดดจะออกเหลือไม่หลอกผู้ชมไม่ต้องดูที่นี่พายกันออกมาด้วยกันทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างซัดไล่อัดกันมาแล้วครับดูที่ว่าเมื่อเรือดีเรือดีด้วยกันทั้งคู่ระหว่างกิ่งแก้วคนทางด้านขึ้นเขาไม่ฉีกชะวันสิงห์ลีโอสามเที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่ได้เมื่อเที่ยวที่แล้วเอาชนะมาแค่เพียงนิดเดียวเอาชนะมาแค่เพียงนิดเดียวแต่ดูที่ว่าเที่ยวนี้
โอ้เขี้ยวมาดูกันเลย
ทาง โกเตี้ยเรือสองจะทำได้หรือไม่
มัน
ได้ไม่ได้ไม่รู้จะมีกองทัพหลวงกองทัพงูเขียวกองทัพภาคหกไม่ใช่ว่ากองทัพภาคหกนั่งอยู่สิงห์หัสดินในขณะนี้อยู่ทั่วเรือนี้เรื่องน้ำแดงชาละวันชาละวันสิงห์เอสามสิบการพี่เก่งพี่เก่งและเจ๊โมนะครับตัวโตในข้างก็ไม่ถึงเรือดูที่ว่าคนสุดท้ายคนสุดท้ายแล้วตามติดตามมาดูว่าชาละวันชาละวันสิงห์เอสามฟาดหัวฟาดหางจะเข้าติดเพชรนาวากระทิงแดงดูที่ว่ากระทิงแดงจะหนีออกหรือไม่
ออกไม่ออกไม่รู้ดูด้วยสายตาบอกได้คำเดียวว่าชาละวันชาละวันชาละวันสิงห์เลียวสามทำได้จะงาบเลยจะงาบฟาดหัวฟาดหางกินตามตลอดตัวได้เลยดูด้วยสายตาเลยนี้ไม่ธรรมดาชาละวันฉีกนี้ชาละวันฉีกนี้บอกว่าเดอะบอลเดอะบอลบ้านไทยจะตามติดตามทันไม่ทันไม่ทันจะกอดได้แสงได้หรือไม่แต่ตามสายตาเริ่มใจเกียรติช้าระวังสิงห์เลียวสามตัวเรือลำใบหลวงพ่อก็ไหวเดินดีแล้วก็เลยไปเลยแสงหนีแล้วจ้า
เอ้านำไว้ยายนำไว้นำยายนำแล้วได้นำแล้ว
สายมาช่วยใช้ตี
ได้ได้นำเยอะแล้ว
มาตีแพ็กตีมา
ชนะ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 
ตีเข้า
เอ อชนะ
ไทย
รัฐบาลผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินเรือร่องน้ำแดงครับชาละวันสิงห์เรือสามเป็นเรือชนะชาละวันสิงห์เรือสามเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับต่อไปครับพอหลวงพ่อมีรุ่น
นะชนะครับชนะนะครับ
ประเภท
สิงห์หัสดินหนึ่งครับ
ต่อ
สิงห์หัสดินหนึ่งนะครับ
ต่อสอง
โดดดี
ตำรวจ
ต่ออยู่ต่อ
ลำใหม่
ภาคหกจังหวัดพิษณุโลกครับตอนนี้ลง
เลยละ อ๋อ
ลำเก่า
ลำแล้วครับลงลำ
ครับเออ
มันไปทื่อทื่อ
เนาะ
เออกำลังเอาลงท่าน
เออนี่โดดดีโดดเสือก
ส
อันนี้
อะ
จมา
ลำใหม่ทำใหม่นะ
กำลังตั้งจุดไปทางโน้นครับผม
ทำไมอะ
ครับลงนะครับลงนะ
เลยไม่ได้ฟังทางนี้เลยแล้วก็เป็นนะครับตอน
ทาสี
เอา
น้ำอ่อน
นี้เป็นเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันใช่ไหมครับ
ใส่เสื้อสองสีอะไรเงี้ยเนี่ย นะ เนี่ย เอาใส่เสื้อผสมอะไรเนี่ย
มองรอบมันก็พิธีปิดการแข่งขัน
หลายหลาก
เออหลายหลากเนี่ย
สาม
เออนี่นะครับอันนี้นะครับ
สีม่วง
สิงห์หัสดินหนึ่งนะครับสิงห์หัสดิน
สจนงรัก
ตำรวจภาคหกจังหวัดพิษณุโลกครับเขาร่วมการแข่งขันนะครับ
คู่นี้
ยาวใหญ่ครับยาวใหญ่ แต่จอมยุทธครับโอ้โห
ล่องน้ำแดงครับพรหลวงพ่อแววสิงห์รณกิจ
ล่องน้ำน้ำเงินเล่า
สิงห์ลำนางเก้าล้านโฆษณา
ไม่บาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมครับก็ถือว่าชั่วโมงนี้แรงจัดชัดเจน
บางท่านถามว่าก้าวน้ำโฆษณาในตา
โดดดีอ่ะโดดแม่นอ่ะ
เป็นไง
เรือแบบนี้รวมตัวกันได้มันก็เยอะนะหาคนเยอะนะเนาะห้าสิบผีพายเนี่ย
โอ้โหก็สุดยอดเสียวุฒิเสียหน่อย ให้การสนับสนุนหรือว่าร้านเสื้อพิจิตรประกอบส
ทั้งหมู่บ้านนะ เขาจะได้เนี่ยมันเยอะอ่ะ
รวมไปถึงที่สุโขทัยด้วย
ถูกต้อง
และก็พร้อมเป็นเจ้ารักโฆษณานี่ครับเสียวุฒิเจ๊หน่อย
มาละหลานมาละ อ่าชนะครับนะ
ทำเสื้อทำป้ายทำอะไรได้หมดอ่ะ
ไม่ทราบว่าวันนี้มาด้วยหรือเปล่าหรือไปชมกระทิงคนที่นู่น
ทำใหม่เล่นดี ทำเก่าไม่ค่อยเล่น
โอวชนเขาไทย
อันนี้เล่นดีนะ